สวัสดีครับ ค่อนดึกพุธที่ 23 ตุลาคม 2567 อัปเดตลักษณะอากาศและเส้นทางฝนกันตามปกตินะครับพี่น้องในดึกวันนี้ โดยในวันนี้พื้นที่ทางตอนบนของประเทศไทยส่วนใหญ่จะถูกลมหนาวเข้าสิงนะฮะ หรือยึดพื้นที่ไว้แต่ก็จะยังคงมีฝนตกได้เป็นหย่อมๆบางพื้นที่ในทุกภาคนะฮะ ก็เหนืออีสานกลางตะวันออกและภาคใต้นั่นแหละครับจากปัจจัยอะไรเดี๋ยวเราค่อยไปดูกัน ก่อนอื่นไปดูเส้นทางพายุกันนิดนึงนะครับพี่น้องเพื่อความเข้าใจและก็จะได้ไม่ต้องตื่นตระหนกนะฮะ จากภาพที่เห็นเป็นพายุโซนร้อนที่ชื่อจ่ามีนะฮะเป็นภาษาเวียดนามเขาตั้งชื่อขึ้นมา ไม่ใช่จ่ามีที่เดินป้วนเปี้ยนอยู่บนโรงพักสถานีตำรวจประเทศไทยเรานะครับ จ่ามีที่แปลว่าดอกไม้ดอกกุหลาบอะไรประมาณนั้นนะฮะพี่น้องผมก็ไม่ค่อยสันทัดหรอกครับเรื่องชื่อพายุ ตั้งแต่สมัยเรียนหนังสือแล้วงงๆดูข้ามคอลัมน์เป็นประจำเลยฮะ โดยพายุลูกนี้ปัจจุบันหมุนวนอยู่บริเวณ ตะวันออกนะฮะบริเวณตะวันออกเฉียงใต้ของประเทศฟิลิปปินส์ด้วยความเร็วลม 15 กิโลเมตรต่อชั่วโมงความกดใกล้ศูนย์กลางก็ 990 มิลลิบาร์นะฮะ โดยจากภาพที่เห็นนะพี่น้องก็เป็น track เส้นทางของ GFS นะฮะค่ายอเมริกาซึ่ง track เส้นทางนี้ เขาก็ไปสอดคล้องกับ JTWC หรือศูนย์เตือนภัยไต้ฝุ่นกองทัพเรือสหรัฐนะฮะซึ่งก็เป็นอเมริกาทั้งคู่นั่นแหละครับ ก็ตามภาพนี้ที่เห็นนะครับแท็กก็ออกทรงเดียวกันเลย โดยคาดหมายว่าพายุนั้นเขาก็จะมีทิศทางเคลื่อนไปทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือนะฮะจากนั้นก็ผ่านหัวเกาะลูซอนเอียงซ้ายนะฮะ ลงทะเลจีนใต้ในวันที่ 24 ตุลาคมแล้วก็มุ่งหน้ามาทางชายฝั่งประเทศเวียดนามตอนกลางนะฮะ ทั้งนี้ระหว่างทางก็จะทวีกำลังนะฮะ speed ทวี speed หรือพัฒนากำลังขึ้นเป็นพายุโซนร้อนในระดับรุนแรงเป็นสีเหลืองๆเห็นไหมครับเส้นทางสีเหลืองๆพี่น้อง แถบเส้นทางนี้ก็ความเร็วลมก็แตะอยู่ในระดับ100 กิโลเมตร ต่อชั่วโมงขึ้นไปนั่นเองก็เป็นพายุโซนร้อนในระดับรุนแรงนะครับ พี่น้องดูปลายถังพายุนี่ฮะก็คาดหมายกันในตอนนี้เป็นไงครับหัวยังเอียงลงจ่อเวียดนามตอนกลางต่ำลงไปเลยทีเดียวนะฮะ ในขณะที่ภาพนี้ก็คือแท็กเส้นทางของ JMA หรืออุตุนิยมวิทยาญี่ปุ่นนะฮะอัปเดตล่าสุดทิศทางของพายุเหมือนกันเดะเลยนะครับพี่น้อง แต่ของ JMA นั้นให้เป็นพายุไต้ฝุ่นนะครับไต้ฝุ่นเลยนะครับเป็นเส้นสีแดงครอบไว้เนี่ยหมายถึงไต้ฝุ่นนะครับโดย ก่อนจ่อเวียดนามเนี่ยเป็นไต้ฝุ่นโดยลงทะเลจีนใต้ในวันที่ 24 ตุลาคมนะฮะแล้วก็จ่อขึ้นฝั่งเวียดนาม ถัดไปนะฮะก็เป็นคาดหมายแท็กเส้นทางของ ECMWF นะครับพี่น้องซึ่งอันนี้เราคุ้นเคยกันดีดูกันทุกวันอยู่แล้วฮะทุกท่านก็จะเห็นว่าทิศทางการเคลื่อนของพายุ นะ เข้าเป็นไงครับพี่น้องก็เป็นไปในแนวทางเดียวกันกับ3สำนักที่ผ่านมาเนี่ยเหมือนกันเลยนะฮะโมเดลเหมือนกันเลย ให้เคลื่อนตัวนะฮะลงทะเลจีนใต้ในเช้าวันที่24นะฮะช่วงบ่ายๆ24ต่อเนื่อง25ตุลาคม จากนั้นทิศทางก็เป็นตะวันตกนะฮะ จ่อชายฝั่งเวียดนามเช่นเดียวกันฉะนั้นถ้าออกทรงนี้เป็นไปตามการคาดหมายของ4สำนักเลยเนี่ย ด้วยลมจากรอบขอบไซโคลนิกของพายุนะเขาก็จะกระทบกับพื้นที่ภาคอีสานนะฮะภาคอีสานด้านคมขวานหรือทั้งภาคนะฮะก็มีฝน แล้วก็อาจจะมีลมกระโชกแรงจากแข็งของพายุฟาดลมหนาวลงมานะเข้ามารวมถึงจะมีฝนจากแนวสอบบรรจบของลมบน2ทิศทางนะฮะ ลม convergence นะฮะในพื้นที่ภาคกลางและภาคตะวันออกได้นะฮะถ้าออกทรงนี้นะครับ ส่วนจะเข้าไปในพื้นที่ประเทศไทยนะฮะทั้งลูกหรือไม่ ก็ต้องดูใกล้ๆว่าลมระดับบน500เขาเสิร์ฟประสานเข้าไปได้ขนาดไหนนั่นเองแต่ผมดูแล้วไม่น่าเข้านะครับพี่น้อง น่าอยู่แถวๆชายฝั่งเวียดนามแล้วแหละครับ หรือเต็มที่กับลาวนะฮะเพราะว่าบ้านเรานั้นในช่วงพายุใกล้ๆฝั่ง27 28ไปนั้นก็มีคลื่นกระแสลมตะวันตกอยู่ข้างบนนะอันนี้ผมพูดไปแล้วเมื่อวันก่อน แต่ทั้งนี้และทั้งนั้นนะครับพี่น้องจากข้อมูลเส้นทางของสำนักพยากรณ์ที่สำคัญทั้ง4สำนักนี้แม้ว่าจะสอดคล้องกันก็ไม่ใช่ว่าจะเปลี่ยนแปลงไม่ได้นะครับ ไม่ใช่ว่าจะเปลี่ยนแปลงไม่ได้เขาก็ต้องอัปเดตแล้วก็เปลี่ยนแปลงไปในทุกวันนะฮะนั่นก็เป็นเพราะอะไรครับ นั่นก็เป็นเพราะว่าตอนนี้นะฮะตำแหน่งของพายุยังอยู่ห่างไกลครับพี่น้องห่างไกลกับชายฝั่งเวียดนามมากก็ราวๆ 1,000 กิโลเมตรขึ้นไปนะฮะ และตัวของพายุเองเนี่ยเมื่อเป็นโซนร้อนเนี่ยส่วนใหญ่นั้นก็จะเคลื่อนที่ด้วยความเร็วโดยเฉลี่ยก็ 10-15 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะฮะโดยทั่วไปนะฮะเร็วสุดหรือสูงสุดก็ไม่เกินนะฮะก็ประมาณ 25 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะฮะเวลาเคลื่อนหรือเดินไปเนี่ยฮะ ก็ยังเหลืออีกหลายวันมันก็ต้องเปลี่ยนแปลงกันได้ถูกไหมครับอีกทั้งปัจจัยการกำหนดทิศทางการเคลื่อนที่ของพายุหมุนเขตร้อนนี้เขาก็ต้องขึ้นอยู่กับระบบ อากาศโดยรอบด้วยโดยมี2ตัวแปรใหญ่ๆนั่นก็คือกระแสลมระดับบนนะฮะ ที่ทำหน้าที่ขับเคลื่อนนำทางพายุและก็ความกดอากาศหรือความดันเฉลี่ย ระดับน้ำทะเลนะฮะ ซึ่ง2ตัวแปรนี้เขาก็เคลื่อนไหวเปลี่ยนแปลงไปในทุกวันอยู่แล้วนะครับจึงทำให้สำนักพยากรณ์ต่างๆก็จะต้องอัปเดตทิศทางของพายุทุกวันเช่นกันเพื่อให้สัมพันธ์ไปกับการเคลื่อนไหวของระบบอากาศนั่นเองพี่น้อง ดังนั้นนะฮะทิศทางของพายุเมื่อเคลื่อนมาทางทิศตะวันตกหรือมีแนวโน้มว่าจะลงทะเลจีนใต้แล้วเนี่ยจะชัดเจนหรือใกล้เคียงมาก มากขึ้นว่าจะไปขึ้นฝั่งตรงไหนแน่ๆต้องอะไรครับพี่น้องก็ต้องลงทะเลจีนใต้ก่อนนะสิครับ ต้องลงทะเลจีนใต้ไปก่อนนั่นเองโดยพี่น้องดูคลิปในถัดไปนี้เลยนะครับ ผมยกตัวอย่างให้ดูนะฮะเพื่อความเข้าใจเป็นโมเดลความกดอากาศเท่ากันหรือความดันเฉลี่ยระดับน้ำทะเลหากการเคลื่อน ของพายุเนี่ยเป็นไปตามโมเดลในวันที่ 24 เห็นไหมครับตามโมเดลนี้ 24 ต่อเนื่อง 25 ก็จะลงทะเลจีนใต้เห็นไหมครับลูกหมุนๆนะฮะพี่น้องก็มองด้านบนนะฮะเห็นไหมครับด้านบนแนวแผงไอโซบาร์ความกดอากาศสูงเนี่ยที่อยู่ข้างบนเราจะเห็นการเคลื่อนลงมาของมวลอากาศเย็นนั้นเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าเห็นไหมครับ 24 25 ไปเนี่ยครับ ช่วง 24 เป็นต้นไปแบบนี้ก็จะส่งผลทำให้พายุเคลื่อนไปตามโมเดลนั่นก็คือตรงเข้า เวียดนามตอนกลางเพราะมันขึ้นข้างบนไม่ได้นะฮะ มันมาเป็นแผงกระดานแบบนั้นแต่หากไม่ได้เป็นตามนี้นะฮะนั่นก็คือจะออกเป็นไงฮะออกรูปสามเหลี่ยม นะพี่น้องจำกันได้ไหมดูคลิปผม สามเหลี่ยมก็คือมวลอากาศเย็นเนี่ยเคลื่อนแบบว่า ตรงๆหาประเทศไทยอ่ะเวียดนามลาวไทยเหมือน ก็คือเคลื่อนแบบหัวตกท้ายกระดกขึ้นนะเหมือนที่เราเจอเมื่อวานกับวันนี้วันนี้ก็ต้องเจอแบบนี้ฮะลมหนาวลงมาตรงๆนะ ถ้าความกดอากาศสูงออกทรงนี้ก็จะทำให้ทิศทางของพายุนั้นขยับนะอาจจะขยับ ไปทางด้านท้ายนะฮะขึ้นไปตามลูกศรนั่นก็คือตอนใต้ของประเทศจีนนั่นเองครับ ดังนั้นสรุปแล้วถ้าเราจะเอาให้แน่นะครับพี่น้องเราต้องรอพายุลงทะเลจีนใต้เหลือระยะห่างฝั่งไม่เกิน400ไมล์ก่อนนะครับ แล้วเราก็ค่อยมาอัปเดตกันอีกที ดีไหมครับ ค่อยมาอัปเดตกันอีกทีก็น่าจะเป็นวันที่25แล้วนะครับ กลับมาดูลักษณะอากาศและเส้นทางฝนของประเทศไทยเราในวันนี้นะฮะ 23 ตุลาคมจากภาพเป็นแบบจำลองทรงการพัดของกระแสลมระดับล่างนะฮะหรือลมมรสุม ทุกท่านมองด้านบนอีกนะมองด้านบนก่อนของไทยก็จะเห็นแผงระนาบ แนวไอโซบาร์หรือเส้นความกดอากาศเท่ากันนะที่ลงมาก่อน นะที่ดันลงมานะฮะในช่วงเช้าค่ำของวันนี้นะครับ ยังคงดันลงมาเป็นนะรูปสามเหลี่ยมเหมือนเดิมเห็นไหมครับพี่น้องโดยการเติมลมหนาวหรืออากาศเย็นที่เข้ามาปกคลุมใน ประเทศเนี่ยก็อยู่ในระดับเข้มข้นนะจากความกระชั้นถี่ของเกรเดียนหรือระยะห่างระหว่างเส้นความกดนั่นเองนะฮะ ถ้ามันถี่มากเท่าไหร่ลมมันก็ยิ่งแรงนะครับพี่น้องดูง่ายๆเส้นไอโซบาร์ถ้าห่างลมเบาแต่ถ้าถี่เนี่ยลมแรง ซึ่งเส้นเกณฑ์เย็นนะฮะ 1,014 ถึง 1,016 ก็ปกคลุมพื้นที่อีสานนะแล้วก็ภาคเหนือตอนบนในขณะที่เส้นความกดสูง นะฮะ 1,012 ก็ปกคลุมพื้นที่ภาคกลางไปจนถึงใต้ตอนล่างเลยนะฮะในวันนี้ เมื่อการเคลื่อนที่ของมวลเป็นแบบนี้ฮะก็จะจึงทำให้ลมมรสุมที่ไหลตามมานะฮะก็เป็นทิศตะวันออกเฉียงเหนือนะฮะปกคลุมพื้นที่ภาคอีสาน แต่พอผ่านอีสานขึ้นมาเห็นไหมครับพี่น้องเขาพัดยกนะฮะพัดยกปกคลุมในพื้นที่ภาคเหนือภาคกลางนะฮะแล้วก็ภาคตะวันออกเหตุเพราะว่าทางลมนั้น มันถูกดึงนั่นเองนะฮะไม่ลงพื้นที่ภาคใต้นะฮะตวัดขึ้นไปเพราะว่าทางลมมันถูกดึงเนื่องจากมีพายุอีกตัวนะฮะคือเขาหาพายุไซโคลนบริเวณอ่าวเบงกอลด้านซ้ายมือ ของพี่น้องนั่นเองนะฮะด้วยกำลังหรือสปีดความเร็วลม ก็ปานกลางถึงค่อนข้างแรงนะฮะในขณะที่พื้นที่ภาคใต้วันนี้ยังคงมีลมตะวันตกเฉียงใต้ไหลผ่านขึ้นมาพัดสอบปะทะกับลมตะวันออกเฉียงเหนือนะฮะกลายเป็นร่องมรสุมขึ้นมาพัดผ่านภาคใต้ตอนบนตามเส้นคู่สีดำ ที่พี่น้องเห็นอยู่แล้วครับ ทิศทางของลมมรสุมหรือลมระดับล่างพี่น้องก็มองตามลูกศรสีแดงนะฮะ โดยภาพถัดไปเป็นการเคลื่อนไหวของกระแสลมคู่ขนานนะฮะก็คือลมระดับบนนะฮะในวันนี้พัดเข้าพื้นที่ประเทศไทยนะก็เป็นตะวันออกเฉียงเหนือปกคลุมด้วยกำลังปานกลาง ก็ปกคลุมในพื้นที่ภาคอีสานแล้วก็มาพัดยกเห็นไหมครับพี่น้องพัดยกผ่านพื้นที่ภาคเหนือกลางและตะวันออกเช่นเดียวกับลมระดับล่างหรือลมมรสุม วันนี้ลมพัดยกเนี่ยก็จะสู้กับลมหนาวนะฮะใครแรงกับกันถ้าลมหนาวเบาแล้วฮะก็จะเป็นฝนถ้าแรงก็ไม่มีฝนแล้วครับครึ้มอย่างเดียว ส่วนพื้นที่ภาคใต้ในวันนี้แนวการพัดของลมระดับบนที่พัดเป็นทิศเหนือและตะวันออกเฉียงเหนือเนี่ยปกคลุมด้วยกำลังอ่อน ก็เหมือนเมื่อวานเนี่ยครับ แล้วก็ พี่น้องการพัดของลมระดับบนพี่น้องก็มองตามลูกศรสีเหลืองนะครับดังนั้นนะครับเมื่อกระแสลมคู่ขนานและการเคลื่อนของมวลอากาศที่เป็นปัจจัยควบคุมนะฮะแล้วก็มีอิทธิพลต่อลักษณะบ้านเราเป็นแบบนี้ฮะ พื้นที่ภาคเหนือตอนบนและภาคอีสานนะฮะวันนี้ถูกปกคลุมด้วยลมหนาวเป็นส่วนใหญ่นะครับไอโซบาร์ในระดับเกณฑ์เย็น 1,014 ขึ้นไปดังนั้นฝนก็ต้อง หายไปตามระเบียบนะครับ แต่ในวันนี้นะฮะฝนก็จะยังคงต้องยกตัวสู้ฮะก็เหมือนที่ผมบอกเมื่อกี้ความกดอากาศสูงนะฮะก็มีเป็นหย่อมๆได้ในพื้นที่ลมพัดยกประสานอย่างพื้นที่ภาคเหนือตอนล่างนะฮะภาคกลางและก็ภาคตะวันออก ในขณะที่พื้นที่ภาคใต้นั้นการยกตัวของฝนจะยังคงอยู่ในพื้นที่ภาคใต้ตอนบนนะฮะเนื่องจากเป็นพื้นที่แนวลมปะทะสอบสองทิศทางหรือร่องมรสุมพัดผ่านนั่นเอง โดยพื้นที่ภาคใต้ตอนล่างก็ไม่มีตัวช่วยนะฝนยังคงยกตัวยากอยู่โดยทั่วไปเพราะถูกความกดอากาศสูงไหลลงมาปกคลุมเช่นเดียวกับภาคอีสาน และจากโมเดลนะคาดการปริมาณฝนตกสะสม 24 ชั่วโมงนะครับพี่น้องใน 7 โมงเช้าของวันนี้วันที่ 23 ตุลาคมไปจนถึง 7 โมงเช้าของวันพรุ่งนี้ 24 ตุลาคม การคาดหมายของโมเดลวันนี้ก็เป็นไปตามฟอร์มนะครับพี่น้องให้ฝนมีเป็นหย่อมๆเป็นแห่งๆเท่านั้นนะครับในแต่ละจังหวัดที่มีชื่อก็จะตกไม่เต็มพื้นที่หรอกนะครับเพราะว่าลมหนาวเริ่มเพ่นพ่านไปทั่วไปนะครับ โดยพื้นที่ภาคเหนือก็จะมีฝนฟ้าคะนอง10% ถึง 20% ของพื้นที่ตกได้บางแห่งบริเวณจังหวัดสุโขทัยพิษณุโลกกำแพงเพชรพิจิตรเพชรบูรณ์ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 10 ถึง 20 ของพื้นที่ตกได้บางแห่งบริเวณจังหวัดเลยชัยภูมิขอนแก่นนครราชสีมาครับ สำหรับพื้นที่ภาคกลางก็จะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 30 ถึง 40 ของพื้นที่ตกได้บางแห่งบริเวณจังหวัดชัยนาทสิงห์บุรีอ่างทองสุพรรณบุรีกาญจนบุรี ราชบุรีนครปฐมสมุทรสาครสมุทรสงครามกรุงเทพมหานครและปริมณฑล ภาคตะวันออกก็จะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 30 ของพื้นที่ตกได้บางแห่งบริเวณจังหวัดนครนายกปราจีนบุรีสระแก้วฉะเชิงเทราชลบุรีระยองจันทบุรีและจังหวัดตราด สำหรับพื้นที่ภาคใต้นะครับก็จะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 30 ของพื้นที่ตกได้บางแห่งบริเวณจังหวัดเพชรบุรีประจวบคีรีขันธ์ชุมพรระนองสุราษฎร์ธานี ในขณะที่สป.ลาวเพื่อนบ้านในวันนี้ส่วนใหญ่ก็ถูกปกคลุมด้วยความกดอากาศสูงก็จะมีฝนร้อยละ 10นะของพื้นที่ตกได้ ก็บริเวณแขวงเวียงจันทร์ไซสมบูรณ์นะครับ คลื่นลมในทะเลนะครับพี่น้องฝั่งอ่าวไทยคลื่นสูงไม่เกิน1เมตรโดยที่ฝั่งอันดามันตอนบนคลื่นสูง2เมตรสำหรับฝั่งอันดามันตอนล่างนะครับคลื่นสูงไม่เกิน1เมตรสวัสดีครับ